วันนี้เรามาดูผีเสื้อใบไม้นะครับ กำลังกินกล้วยอยู่นะครับ เหมือนใบไม้มากนะครับ ถ้าอยู่ในป่ากับใบไม้แห้งนี่คือจะไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นผีเสื้อนะครับ เหมือนมากนะครับ เป็นธรรมชาติที่ปรับตัวได้ดีมากนะครับ กับสภาพแวดล้อมในถิ่นที่เขาอยู่นะครับ เป็นการเอาตัวรอดนะครับ เหมือนใบไม้แห้งจริงๆนะครับ นี่คือผีเสื้อใบไม้นะครับ สุดยอดแห่งการพรางตัวนะครับ